สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ อย่าลองดีกับกรรชัย หนุ่ม กรรชัย โชว์เหนือ แฉข้อมูลลับ เม้ง หนึ่งในคนพูดเหยียดคนอีสาน ยังคงเป็นประเด็นที่ร้อนแรงไม่แผ่วเลยจริงๆ หลังจากที่มีกลุ่มคนพูดเหยียดคนอีสานผ่านคลับเฮาส์ซึ่งก่อนหน้านี้น้องแพนดาวติ๊กต็อกซึ่งเป็นหนึ่งในนั้นได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อทว่าด้วยสีหน้าและท่าทางต่างๆทำให้พิธีกรดังอดไม่ได้ที่จะถามกลับพร้อมกับฝากข้อคิดให้กับกลุ่มคนที่เหยียดคนอีสานว่าก่อนที่จะไปกล่าวหาคนอีสานกินหมา 99% ตัวคนพูดต้องเอาหมาออกจากปากก่อน เกี่ยวกับเรื่องนี้ขณะที่หนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยที่ได้มาดำเนินรายการข่าวใส่ไข่หลังจากที่เจ้าตัวจัดรายการโหนกระแสมาแล้วนั้นซึ่งมีช่วงหนึ่งตอนที่หนุ่ม กรรชัยได้ออกมาพูดถึงกลุ่มคนที่ตั้งกลุ่มในคลับเฮาส์ที่กำลังกลายเป็นประเด็นคลับเฮาส์ toxic โดยหนุ่ม กรรชัยได้ระบุว่าตนได้เชิญกลุ่มคนเหล่านี้ให้มาออกรายการของตนแต่ตนก็เชิญพวกเขาไม่กล้าปรากฏตัวหรอกอีกทั้งยังบอกด้วยว่าอันที่จริงข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มคนนี้ในมือตนก็มีเยอะโดยเฉพาะคนที่ชื่อเม้ง เนื่องจากคนที่ชื่อเม้งคือคนที่มีประเด็นกับหนุ่ม กรรชัยซึ่งเจ้าตัวได้ระบุข้อมูลที่ตนเองทราบมาว่าก่อนหน้านี้เขาใช้ชื่อว่าเผือกแต่อันที่จริงแล้วเขาชื่อบอลอีกทั้งเขายังเป็นคนที่เคยมีคดีความทั้งทำร้ายร่างกายคนอื่นอย่างโชคโชนเช่นฟันหน้าคนอื่นบ้างหรือแม้กระทั่งทำร้ายผู้หญิงท้องผมรู้ชื่อจริงนามสกุลจริงบ้านช่องอยู่ที่ไหนผมก็มีข้อมูลตรงนี้ซึ่งคนชื่อเม้งนี่คือคนที่ด่าผมด้วยหนุ่ม กรรชัยระบุอย่างไรก็ตามขณะที่พิธีกรร่วมรายการอย่างมดดำคชาภาและรถเมล์คนึงนิดเองก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าประเด็นนี้กลุ่มคนที่ตั้งห้องคลับเฮาส์นั้นไม่ควรอย่างยิ่งที่จะไปเหยียดคนอื่น ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ดช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ